สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิโรจน์พาเพลิน เมื่อนี้ช่างโรจน์กะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้พามาชมสวนสัตว์ครับก็จะติดกับสนามบินเนาะครับเนาะ ซึ่งก็เป็นสนามบินของค่ายทหารเมืองกาญจนบุรีเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศสิเป็นยังไงนั่นติดตามชมกันเลยครับ โอ้โห อันนี้คือกวางใช่ไหม กวางหรือตัวอะไรเนาะนี่เนาะ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ พุ่นทั้งพุ่นตัวน้อยครับ โอ้พุ่นน่ะ ลูกเพิ่นเนาะอันนั้นเนาะ โอ้กวางนี่ก็กินกระถินเนาะ นี่ครับ กินต้นกระถิน ฮ่าฮ่า โอ้ พุ่นตัวนั้นกำลังมีเขา เขากำลังงอก
รูปป่ะเห็นรูปป่ะ รูปป่ะไปยืนข้างกวางไป
โอ้เขาทำไมเป็นอย่างนี้ ไหนขอจับหน่อย อ๋อ อ๋อ เขาเป็นอย่างนี้เนาะ โอ้ย สะบัดทบๆเลย <laughs> โอ้
โทรศัพท์ไม่ชัดเลย
โอ้แสนรู้จังเลย โอ้อันนี้เป็นเขากวางเนาะครับเนาะ
จับได้ครับตัวนี้
อ๋อ
เป็นไรจับให้จับให้ รูปหน้ารูปอะไรมันได้ครับ
โอ้ แสนรู้จังเลย
อันนี้ละมั่งเลยกวาง น่าจะละมั่งนะใช่ปะ ใช่กวางเลย ใช่ละมั่งนะ
ไม่รู้
นี่ละมั่งนี่ละมั่ง
โอ้อันนี้คือละมั่ง อ๋อ เขาเหมือน กำลังจะลอกคราบ โอ้มานี่หน่อยเร็ว ขยับมานี่หน่อยเร็ว เหมือนเขากินต้นกระถินเหมือนกันครับ เหมือนเขาจะแตก อ้าว มีหมูป่าด้วย โอ้ กินกล้วยกันสบายใจ โอ้ อันนั้นลูกตัวน้อย อ้าว แม่บังซะแล้ว โอ้ มาแล้ว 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 ฮ่าฮ่า นอนสบายใจเลย อ้าว ทางนี้ก็จะมีแพะครับ โอ้ ทำไมเขาเป็นเช่นนี้ โอ้ กินกระถินสบายใจเลย โอ้ เขาชอบกระถินเนาะ อุ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไร อ๋อ เขามีชื่อว่าหมีขอ โอ้ หมีขอ โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เอง อาจจะเห็นไม่ชัดครับพี่น้องครับ เพราะว่า เป็นคากงเนาะ มีกรงตะข่าย ก็เลยจะเห็นบ่ชัดครับ ส่วนทางนี้ล่ะ อุ๊ยยา ทำไมตัวใหญ่ๆ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ยูฮู ยูฮู อ้าวนอนเฉยเลย ยูฮู ยูฮู โอ้ โห นอนเฉยเลย ไม่สนใจอะไร ไม่สนใจใยดีเลย จ้ะ จ๊ะเอ๋ อุ้ย ไปไหน มานี่ มานี่หน่อย มาเข้ากล้องหน่อยเร็ว โอ้ ไม่สนใจเลย <laughs> ทางนี้ ทางนี้ โอ้ย <laughs> โอ้เหมือนเขาเกาอะไรอ่ะ โอ้ย เอ้ยจ๊ะเอ๋ หันหน้ามาหน่อย โอ้ย <laughs> นอนเฉยเลย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้ โอ้ยไปไหนหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาทางนี้ทางนี้ โอ้ยเหมือนนางอาย โอ้ยมาทางนี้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  โอ้ยจะไปไหน ทางนี้เร็ว อ้าวมีม้าด้วย โอ้ยยิงฟันยิงฟัน โอ้ อือหือ โอ้โห ไหนไหนไหนโอ้หน้าม้า ผมหน้าม้าเป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> ฮ่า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  อ๋อ ผมหน้าม้าเป็นเช่นนี้นี่เองเนาะ นี่ครับ คือผมหน้าม้า โอ้ ทำไมหูสั้นนิดเดียว โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย โอ้โหย โอ้ ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดเลย โอ้โหจ๊ะเอ๋ โอ้ เร็วจริงๆมานี่หน่อยมานี่ มานี่หน่อยเร็ว โอ้โห ฮ่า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  โอ้ยไปนู่นแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวตัวนี้ล่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้ ดูนิ้วมือ โอ้นิ้วมือเหมือนคนเลย เนี่ยนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย โอ้ นิ้วมือเหมือนคนเลย จ๊ะเอ๋ ชื่ออะไรเนี่ย อุ้ย ตัวนี้มีลูกมาด้วย อุ้ยนม เขาเหรอเนี่ย <laughs> โอ้นมแม่ลูกอ่อน โอ้ จ๊ะเอ๋ อุ้ย อุ้ยทำไมไม่ไปเหมือนเขา หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย โอ้โห หันหน้าทางนี้ หันหน้าทางนี้ ไปโน่นแล้ว ตะ โอ้ว่าไง สวัสดีอุ้ย อุ้ย อุ้ยโหดโหดโหด ตัวนี้โหด โอ้ อย่างดุเลย ตกใจหมดเลย อ้าว ตัวนั้นทำไมหน้าแดง ทำไมหน้าแดง หน้าเขาแดงอย่างนั้นวะ มันธรรมชาติหรือว่าเขาทายา ตัวนี้ไปนี่แล้ว อ๋อเขาทะลุได้ อ้าวอันนี้ตัวอะไร ฮัลโหลฮัลโหล อ้าวนอนเฉยเลย โอ้ท่านอนสบายใจ <laughs> ตัวอะไรเนาะนี่ ไม่มีชื่อบอก ท่านอน นอนหงายสบายใจเลย โอ้โห อันนี้คืออีเห็นหรือเนี่ย อีเห็น เหมือนอย่างกับแมว คล้ายๆแมว แต่ตัวยาวกว่า เนี่ยตัวนี้มาละ อุ้ย หางยาวๆ คล้ายแมวคล้ายเสือ อุ้ย อุ้ยจะไปไหน กินอะไรอ่ะ กินอีหยัง โอ้ ตากลมใสปิ้ง เหมือนกับแมวเนาะ อุยตะ อันนี้เม่นหรือเนี่ย โอ้ เม่นเขาร้องเม่นเม่น <laughs> โอ้ โอ้ย เออ ตัวเป็นแบบนี้เนาะเม่นนี่เนาะ มีขนเป็นอาวุธ เป็นตัวแบบนี้นี่เอง อุ้ย เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ช่างโรจน์ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามชมตอน2นะครับเนาะ เนื่องจากว่าวิดีโอมันยาวไปนิดนึงครับผมถ้าเกิดว่าจะอัปโหลดเมื่อเนี่ยย่านพี่น้องเซ็งหรือว่าเบื่อก่อนครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยครับเด้อที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอด ท้ายนี้ก็คือเก่าครับ ม้าที่วิ่งเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ